3ใบจากลูก ง่ายๆ ชิวๆ
คืออะไร
อะไรวะ
น้ำต้ม
เอาให้ถูกนะเอาให้ถูกนะ
ขอดมกลิ่นก่อน
ถ้าเธอจะดมขนาดนั้น แกล้งหมาม้ากันไหมแกล้งหมาม้านี่ป๊าป๊ามีนี่ เนซึโกะนี่ แต่ดีมีอันนี้มีเงินอยู่นี่แบงค์20อยู่5ใบ
โอเค โอเคดู
เอาไป ถ่ายเล่น ดูนี่ก่อนเอาไปเล่นอะไรกับหมาม้าดีลูก
แวะ เอา วาง เอาน้ำวางไว้ที่ กล่องแล้วก็เจาะรูแล้วก็หลอด เข้ารู
เอาเหรอให้เขากินเหรอลูก
ให้เขากินถ่ายว่าคือรสอะไร
โอ้โห เนซึโกะไหนมีตังค์เท่าไหร่เนซึโกะมีตังค์เท่าไหร่
20 บาท20 บาทเยอะ
แม่ มีกี่ใบ5ใบ
1 5 ใบเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเนซิโก
เดี๋ยวป๊าไปซื้อน้ำ
จังจะไปแกล้งกันนะ
โอเค เอายัง
เอาแล้ว
เอายัง โอเคเดี๋ยวป๊าไปซื้อน้ำให้แป๊บนึงไป
เปิดฝาแล้วก็ใส่หลอด
โอเคแล้วไงเราตั้งเอาไว้ไง
ตั้งไว้
อ๋อถ้าเขาทายถูกก็ให้เขาเหรอ
ใช่ ให้เป็นค่าผู้ชนะเดี๋ยวเตรียมการ เนซิโกะจังเตรียมการเสร็จแล้วนะคะดู
ไหน ใส่หลอดลงไปใช่ไหม ให้หมาหมาดูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็จะได้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค เอายัง
แล้ว
โอเคโอเค
เนซิดูดค่ะ
ฮะ
ดู
ให้ดูทำไมอ่ะ
ดหลอดมันจะมีขวดอยู่ในนั้นแล้วก็ใส่หลอด
แล้วให้หมาหมาทำยังไง
ถ้าใคร ตอบถูกก็จะได้ รางวัลเป็นตังค์
หรอกี่บาทคะตัง
เหรอ จะ
20 บาท
อ๋อเหรอ อ่ะยังอันไหนก่อนเริ่มจากไหนซ้ายขวา
นี่ค่ะ
เริ่มจากตรงไหนก่อน เริ่มจากตรงไหนก่อน
ซ้าย
ชิมดิมันคือน้ำอะไร เจตาเสียน้ำอะไร ถ้าไม่มั่นใจเดินเพิ่มได้
ง่ายๆชิวๆ
คืออะไร
อะไรวะ
เอาให้ถูกนะให้ถูกนะฉันอ่านกัน
ชามะนาว
โอเคมันคือชามะนาวนั่นแหละก็ได้ถูกก็ถูกอ่ะ
เย้ เอาตังมาเลยปะอะไรตัง
ฮาเล่เป็นคนมอบ
ว้าวทุกคน ได้20 บาทแรกจากฮาเล่
เนซิโกะถือตังรอแล้วนะ
ง่าย
อะไร
สไปซ์
เนซิโกะดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะขออีกทีนึง
เนซิโกะเนซิโกะดูสิ ถูกหรือผิด
ไม่สไปกับน้ำส้ม
เอาสักคำตอบหนึ่ง
สไปซ์
ผิดหรือถูกเนซิโกะ
ผิด
เอ
ฮะ
ออดได้
จริงเหรอ
มันคือน้ำส้ม
จริงเหรอ อ๋ออดได้แบงค์ที่สองเลย
อ่ะ
อันนี้กินบ่อย
เอาสิอ่ะกินบ่อยก็ถ่ายให้ถูกสิอ่ะ
เออ
โอ้ย
โค้ก
ฮะ
โค้ก
ถูกไหมเนซิโกะถูกไหม
ถูก
yes yes yes
ถูกเหรอ
ติ๊งติ๊ง ได้อีกแล้วนะได้อีกแล้วนะ20โอ้ลูกหัวป้าไม่ได้ช็อตนี้อ่ะขอดมกลิ่นก่อน
อ่ะให้ดมก็ได้ เนซิโกะยิ้มใหญ่ ถ้าเธอจะดมขนาดนั้น กลัวไม่รู้ขนาดได้ยี่ไอ้นี่เหรอกลัวไม่ได้20เหรอ
ต้องผิดแน่แน่
นั่นแน่
สไปซ์อันเนี้ย
เอาเนซิโกะว่าไง
มันต่างจากไอ้เมื่อกี้มากเลย
เนซิโกะถูกหรือผิด
ถูก
เอ๊ะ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 วันนี้ได้3ใบจากลูก วันนี้ได้3ใบจากลูกนะทุกคนวันนี้ป้าจะไปกินอะไรดีให้มันจุใจดีนะ
หนูคนนี้ตอนเมซิโกะ
เอาเนซิโกะอยากเล่น
เนี่ยนี่
เดี๋ยวน่ากองไม่ได้นะคะ
นี่นะ ป๊าป๊าจะสลับขวดถ้าได้ถอยไปปิดตา
ยัง
ปิดตาปิดตา
ปิดตาก่อน
ปิดตาอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
มา หันหลังมา หันหลังใส่กระแพงใส่โซฟาอย่าขี้โกงนะ เป็นไง
น้ำอะไร
สไปซ์
โอ้ มั่นใจ
เอาไป
เฉลยถูกต้องไหม
เย้
เย้ เอามาให้แม่
เย้เย้
อะไรอ่ะ
โค้ก
โอ้โห เซียนเซียนเซียน
โอ้ เอาไป
เย้
เอามาเอามาเอามาลูกเอามา
มันแม่นเว้ย น้ำอ้อย
ส้มน้ำส้ม
น้ำส้มอะไร
น้ำส้ม เลตันในทีน้ำต้ม
เอาให้ถูกนะเอาให้ถูกนะ
น้ำส้ม
น้ำส้มซ่า
น้ำส้มซ่า
ใช่ไหม
โอเคน้ำส้มซ่า
โอ้โห เก่งกว่าแม่อีกอะเนี่ย โอ้โห
อ่ะอันสุดท้ายอันนู้น
สุดท้าย
น้ำอะไร อันนี้ผิดแน่อดได้40
ชา
แน่แน่แน่จำ
แน่ ขอจำทีนะ
น้ำอะไร
ป้าน่าจะเปลี่ยนอะ
ก็ยายดาไงยายดาบอกไม่ต้องเปลี่ยน
ชา
ชาอะไรคะ
ชาลิตันในที
พ่อขอสลับอีกทีหนึ่งพ่อขอสลับทีหนึ่งมันจำแม่นนะ
อันไหนตรงไหน
เอาหลอดสีฟ้าก็ได้
นี่เหรอ
หลอดสีฟ้าอันนี้ น้ำอะไรลองดูสิ
เป๊ปซี่
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
เป๊ปซี่
น้ำอะไรย่อลงหน่อยย่อลง
ย่อลงย่อลงหน่อย ต่ำๆหน่อย
น้ำอะไรลูก
เป๊ปซี่
ชัวร์เปล่า
น้ำสตรอเบอรี่ซ่า
เอ้ย
น้ำอะไรนะ
น้ำอะไรนะ
สตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่ซ่า
น้ำสตรอเบอรี่ซ่า
โอ้โหทายถูกว่ะเอาไหม
เก่งอ่ะ ได้มาเอามาลูกเอามา
มันทายเก่งว่ะแม่
ว้า
นี่ขนาดเปลี่ยนน้ำอ่ะทุกคนดูนะ
ว
แม่รวยแล้วดีใจจัง
เลยแล้วนี่นะทุกคนนะเปลี่ยนน้ำแล้วนะเนี่ยเห็นว่าโค้กอยู่ตรงนี้อันนี้ น้ำที่เขา กินเมื่อกี้สตรอเบอรี่ซ่าจริงๆด้วย
กินซุมื้อเนาะยามสิ จำได้เหรอ
แม่มันกินแค่สองน้ำเองแล้วน้ำอื่นมันจำได้นะ
เลยดีเราจะไปกิน
มันซ่ากับทุกอันอ่ะ
ซื้อของเล่นกับไปกินหมูกระทะ
สไปน้ำส้มโค้ก
อ๋อหมูกระทะปะปุหมูกระทะปะปุ ได้เงินพ่อไปกินหมูกระทะอะอะ
สนุก กินที่ไหนเขาปิดหมดแล้วเจ๊งหมดแล้ว
หวานด้วย
บ้าเขาเพิ่งเปิดร้าน สุกเล็กๆน้อยๆนะคะ
ไปละขโมยละขโมยละ
เอามาค่ะเอามาค่ะ เอาคืนมาค่ะ